สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องพรรณีพาชมพามาสับหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้อยู่สวนพี่สาวใหญ่ ดูค่ะ ปลูกได้แค่2 ปี 2 ปีกว่าค่ะเนี่ย ได้ผลผลิตเลย สุดยอดแท้ ทุกเมื่อนี่ทันอกทันใจ มึงดูค่ะ พ่น
หน่อใหญ่ๆ
หน่อใหญ่ๆ นะคะ
สองหน่อ
<laughs> เอ้ย พุ่นนะคะ สะออนหลายพุ่นนะ ดินดีค่ะ ปลูกหยังก็งาม นี่ค่ะ หน่อหนึ่ง
นี่หมู่นี่เต็มอยู่พุ่น กำลังออก
กำลังออกพุ่นนะคะ ทันอยู่ทันกินอีหลีเด้
มาเด้อ ผู้ใดอยากได้พันธุ์มาเอาเด้อ
มาเด้อ ผู้ใดอยากได้พันธุ์มาเอาเด้อ ว่าซั่น พี่ใหญ่ว่า อันนี้บักเขือตินะพี่
เขือบักพริก
เขือบักพริก ชะอมค่ะ เบิ่งเบิ่งชะอม
บ่ทันได้เสียหญ้า เบิ่งหญ้าไปก่อนเด้อ ในคลิปก็ได้
ชะอมค่ะ ชะอมถืกฝนซะแล้วพุ่นนะ
น้ำสั่งหน่อยกำลัง
พุ่นนะ พี่เฮาจะได้อีหยังมาตัดเอาเนี่ย
เอาก็มีดนั่นละ
พุ่นนะคะ ชะอม พุ่นนะคะ เป็นตาสะออนอีหลีเด้อค่ะ
ไปติดดังนกคน
แนวอยู่แนวกิน โอ้ สุดยอด อุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ในสวน ในไร่เรามีหน่อไม้ มีมะเขือ มีพริก กินค่ะ ไม่อดไม่อยาก ค่ะ หน่อไม้นี่บ่ทันออกติพี่
โอ้ย หน่อไม้ปี
อันนี้เป็นหน่อไม้ปีค่ะ ถึงฤดูกาลค่อยสิออกค่ะ แต่หน่อไม้กิมซุงนี่บ่มีฤดูกาล ออกตลอดปีค่ะ ว่าแต่มีฝน ว่าแต่ชุ่มฉ่ำ
ถ้ามันอยู่ใต้น้ำมันออกดี อันนี้มันบ่ได้อยู่ใต้น้ำ
ค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ปี หน่อไม้ปีค่ะ นี่เตาถ่าน พี่ใหญ่เก่ง เฮ็ดได้ทุกอย่างพุ้นนะ เตาถ่านแล้ว สุดยอด สุดยอด นี่เถียงนาน้อยคอยรัก
<laughs>
ฝากไปถึงผู้อยู่ไกลเนี่ยค่ะเด้อจ้า อยู่แดนไกลเนี่ยเด้อ กระท่อมน้อยคอยรักเนี่ยว่า นี่โอเปพร้อมเด้อค่ะ
ไอ้เฮ็ดกระท่อมน้อยไว้ดีๆเด้อ ล้อน้องเด้อ เฮ็ดไว้ล้อน้องเขียว
กระท่อมน้อยคอยนาง
ยามใดก็ว่าจุ๊บจุ๊บ กลับคืนมาอีกไรจุ๊บอีก
<laughs> <laughs> ค่ะ จะไม่ได้เอามีดไปตัดชะอมหรือพี่
เอาเดี๋ยว ใส่หมวกก่อนที่ไปตัดให้
ตัดชะอม
เจ้าแมงสร้างน้อยกำลังกินเดี๋ยวสิเอายามาทางมัน
เนาะ เออเสียดายมัน ไปตัดชะอมเฮาอ่ะ
ถุงมือโอ้ยลืมเอาถุงมือมามันเห็นไหน ถุงมือกูใหม่ๆได้อยู่เห็น
เดินหน่อไม้ แล้วก็จะไปตัดเอาชะอม ชะอมชะอม บ้านเฮาเอิ้นผักขา ต้มจิ้มทอดใส่ไข่ตำน้ำพริกกะปิ อร่อยแซ่บ แซ่บนัว
โอ้ยถึงสั่งกิน เดี๋ยวเอา อันนั้นมาทางมัน ม่วยกินผักขาจ้อยนี่โอ้ยแม่ไม่กินไรค่ะ เออเดี๋ยวเอาถุงมือมา
น้ำมันหลับปักมือเขาอ่ะ FC อยากบ่จ้าอยากกินบ่จะเอาไปส่ง ผักชะอมเนี่ย
ไม่ใช่บุ้งนะคะ แมงมันเป็นแมงสร้างน้อย กินยอดมัน
พี่ยอดนี่คือข้ามไปนี่
แต่
นี่
โอ้ย
ผักเสียนก็มีแล้วนะเป็นตาเจ็บไปขั้นสมแท้
บ่อยากแล้วเฒ่าแล้วบ่อยากแล้ว เสียทิ่ม
นี่ค่ะ มีดตัดเอา
โอ้ย ถุงไม่ใส่ก่อน
เอาวางไว้ก่อนพี่เดี๋ยวน้องจะใส่ ใส่ถุง กินดิบกระแซบ
มันหึนเลย
ลวกกระแซบ
มันกัดกินดิบ
ไอ้คือบ่เจ็บคือบ่ตัดหมดเนาะ
บ่ ยอดบ่อ้วน แต่เป็นยอดอ้วน
เดี๋ยวค่ะอีกอะ เดี๋ยว ตาสะออน ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เก็บผักซอยพี่ใหญ่ก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมช่องพรรณีพาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ